ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีบิวอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจะมีงาน DC Fandome นั่นเองก็ได้ปล่อยตัวอย่าง ล่าสุดของ Wonder Woman มานะคะ ก็บีบิวได้ Reaction ไปแล้วนะคะสองรอบด้วยกันเดี๋ยวจะทยอยตัดให้นะคะ มีตั้งแต่ตัวอย่างสุดท้าย Tenet ตัวอย่างใหม่ Wonder Woman และนี่ล่าสุดก็คือการ Reaction ตัวอย่างแรกจาก The Batman ค่ะ เย้ เป็น The Batman ในเวอร์ชันของผู้กำกับ Matt Reeves นะคะ แล้วก็มีแบทแมนคนใหม่นะคะ นั่นก็คือคุณหนูแพตตินสันของเรานั่นเองนะคะ Robert Pattinson ที่เราจะเจอเขาในวันที่ 27 นะคะ กับ Tenet นั่นเอง แต่วันนี้เข้ามาในลุคของคุณหนูบรูซเวนคนใหม่กับ The Batman นั่นเองจ้า ก็เป็นตัวอย่างที่ปล่อยในงาน DC Fandome นะคะ จะเป็นอย่างไรกับตัวอย่างนี้ตัวอย่างแรก 2 นาที 23 วินาที ไปกันเลยค่ะ ความวอร์เนอร์เป็นแบรนด์สีแดงนะคะ ที่ดูเดือดเลือดพล่านมากแม่ เอา เอายังไง No more lies หนูไปพิพากษาใครคะ
From your secret friend. Who? Haven't a clue. Let's play a game. Just me and you.
Just me and you.
Any of this mean anything to you?
ผู้กอร์ดอนคนใหม่เหรอ เป็นผิวสีด้วย โรเบิร์ตในชุดแบทแมนก็หล่อมากทุกคน โอ้ยทำไมหล่อขนาดนี้ อ้าวข้างล่าง ข้างหน้าพี่ข้าสาวมาก
Why's he writing to you?
แต่ลุคบรูซเวนดูไม่ค่อยเปล่งประกายเนาะ ดูไม่รวยเท่าไหร่เลย
You are justice. Please do not lie. What is the price for your
อุ้ย catwoman ก็มาตั้งแต่ตัวอย่างแรกเลยเด้อ
The hell are you supposed to be?
ได้ใจมากเลย อุ้ยแบทโมบิล โอ้ยมันดูมีความ บึกบึนแบบเหลี่ยมๆว่ะ โลโก้ไทยแม่งอย่าง เดือน
You're part of this too. How am I part of this? You'll see.
โอ้ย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 แม่โอ้ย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  <laughs> ทุกคน โอ้ย my god my god oh my god oh my god oh my god จออาจจะอยู่ตรงนี้นะคะบีบิวลืมวางระบบไว้ตรงนี้จะได้ดูจอแต่ไม่เป็นไรช่างมัน เอาเป็นว่าทุกคนลิงก์หน้าบีบิวเอาแล้วกันเนาะ <laughs> คือแบบ อ้า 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 เฮ้ยครึ่งหน้าพี่ข้าสาวมากเลยอะคือไม่คิดว่า Robert Pattinson จะแบบ ใส่หน้ากากแบทแมนแล้วมันจะออกมาดูดีขนาดนี้ทุกคน ดีอะดีมากแต่ว่าขอติดนิดนึงได้ไหมนิดนึงเลยคือ ใดๆ Robert Pattinson ในร่างของคุณหนูบรูซเวนอะมันดูไม่ดึงดูดว่ะมันดูไม่ rich อะอันนี้บอกตามตรงนะว่าติดภาพของพี่แบทเบนมากกว่า
What are your superpowers again? I'm rich.
ในความแบบเรียบหรูดูแพงแบบ I'm rich ตั้งแต่ใน JL นะคะ เรารู้สึกว่าอันนั้นน่ะดูดีกว่า ดูแบบว่า smart มากกว่า ใดๆคือดีกว่า แต่อันเนี้ย Robert Pattinson ไม่ค่อยส่งเท่าไหร่ในการแบบว่าดูรุกเรียบหรูดูแพงแบบคุณหนูบรูซเวนนะคะ ก็ มันเพิ่งตัวอย่างแรกอะเนาะอาจจะยังดูไม่มีสีสันเท่าไหร่ อันนี้พยายามเข้าข้าง Matt Reeves อยู่นะคะ ว่าแบบว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้พักผ่อนตอนกลางคืน เพราะต้องออกไปแบบว่าปฏิบัติภารกิจใดๆ ก็เลยกลางวันอาจจะดูแบบว่าไม่ชายเท่าไหร่อาจจะดูแบบไม่แพง เพราะว่าโทรมลืมดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่คือ รวยแบบระดับบรูซเวนอะเข้าคลินิกหน่อยปะล่ะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราได้เห็น catwoman นะคะ ซึ่งแบบ ดูจะเป็น catwoman ที่ค่อนข้างผิวสีนิดนึง แล้วเอาเป็นว่าเหมือนผิวสีน้ำผึ้งแบบเรานั่นแหละ ดูแบบไม่ได้ขาวมากนะคะ แล้วก็ เห็นเจมส์กอร์ดอนใช่ไหม เป็นผิวสีไปเลย เฮ้ยได้ๆคือเก๋กูเด้อดูแบบว่าเป็นการตีความใหม่ตีโจทย์ใหม่ในแบบ Matt Reeves ที่ดูแบบดิบๆเถื่อนๆ แล้วเห็นไหมคะอ่ะเดี๋ยวให้ขึ้นตัวอย่างนะตรงนี้เนาะ มันดูแบบ เฮ้ยแบทแมนภาคนี้มันดูดิบมันดูเถื่อนมันแบบโอ้ ได้ใจมากแม่ อ้าย คือแบบมันดูสะใจดีนะมันดูแบบว่าแกเนี่ยแหละคือศาลเตี้ยที่แท้ true อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองไปดูกันศาลเตี้ยแบบรวยๆนะคะ ก็คือคุณหนูแบทนั่นเองสำหรับเรานั้นทางเราคือยินดีที่จะดูมากเลย ก็มีตัวละคร 2 ตัวนะคะที่บีบิวไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือ The Riddler กับ เพนกวินซึ่ง The Riddler อ่ะบีบิวไม่แน่ใจในตัวละครนี้ขอจะไม่พูดถึงละกัน แต่ว่าจะขอพูดถึงในส่วนของเพนกวินซึ่งบีบิวได้รับรู้มาว่าได้รับรู้มานานแล้วแหละ แต่ไม่คิดว่าจะเผยโฉมมาแล้วจะขนาดนี้ก็คือ Colin Farrell นะคะที่เล่นThe Gentleman สุภาพบุรุษมหากาฬไปเมื่อต้นปีเนี่ยที่เป็นโค้ชนะคะ คือนางมาเล่นเป็นเพนกวิน ซึ่งเห็นเราก็รู้สึกว่ามันแปลงโฉมได้แบบเฮ้ยเราจำไม่ได้เลยว่าเป็น Colin Farrell นะคะ แต่ เพนกวินมันต้องหัวล้าน นี่คือหัวล้านแล้วเหรอ <laughs> คือเรารู้สึกว่าต้องหัวล้านมากกว่านี้แต่นี่คือมันล้านน้อยไปนิดนึงนะคะ ถ้าเทียบกับเพนกวินที่เราเคยดูในBatman Return ปี 1992 ซึ่งสมัยนั้นบีบิวดูเป็นวิดีโอนะคะ แต่ว่า ไม่ต้องรู้แล้วกันว่าอายุเท่าไหร่รู้แต่ว่าฉันดูมาแล้วนะจบ แล้วรู้สึกว่าเราติดภาพจำเพนกวินในปี 1992 แบบนั้นมาแล้ว พอเป็นยุคเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันหัวล้านได้ไม่เท่าไหร่ แต่ประทับใจเจ้ด้วยความ makeup ของกองถ่ายนะคะ ที่เปลี่ยน Colin Farrell ได้แบบ ลดป่ะแม่จำไม่ได้เลยว่าเป็นเขานะคะใดๆก็มีแค่นี้จ้า คิดมากว่าเดี๋ยวจะไปตัดตัวอย่างก่อนนะแม่นะ ไปแล้ว คือดีมากยังไงคะใดๆค่ะ อ๋อลืมบอกไป reaction ตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบีบิวกันได้นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามให้ครบทุกช่องทางนะคะ กับโซเชียลมีเดียของ มีเดียของ Aquabbiew นะคะ พิมพ์คำว่า AQUABBIEW ค่ะ มีทั้ง Facebook IG แล้วก็ YouTube ให้ติดตามกันนะคะ และล่าสุดก็มีอีกแล้วค่ะ TikTok นั่นเองนะคะ พิมพ์คำว่า AQUABBIEW65 นั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะบีบิวกำลังมีช่องใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะทำกับเพื่อนนะคะเป็น Vlog Style แบบว่าเพื่อนซี้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็คือ Hello Bestie นั่นเองค่ะ พิมพ์คำว่า HELLOBESTIE ค่ะ ไปติดตามกันนะคะ ก็มีตอนนี้มีแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ จะปล่อยวิดีโอแรก ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้จะไปที่ไหนแล้วมีอะไรเซอร์ไพรส์อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ